กวินหัวร้อนขั้นสุดตอกคืนชาวเน็ตปมแซะลูกเทวดามาเกิด นักร้องหนุ่มกวินดูวาลถึงกับหัวร้อนอเดรนทนไม่ไหวลุกขึ้นมาโพสต์เฟซบุ๊ก ตอบโต้กลับเกรียนคีย์บอร์ดหลังวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงกรณีที่ตนและภรรยาอย่างปุ้มปุ้ยพันธิพา ไม่เปิดหน้าลูกชายน้องไซเอ้าบลูสกายดูวาลให้ใครได้เห็นว่าอย่าโชว์เถอะหน้าลูกรำคาญเยอะ ลูกเทวดามาเกิดเก็บหน้าไว้ทำทีเดียวงานศพ ทำไมหรอหน้าลูกไม่เหมือนพ่อหรอหรือหน้าลูกปากแหว่งพอดีไม่เคยติดตามเลื่อนมาเจอเลยมาอ่านเมน ขี้เกียจดู โดยกวินตอบโต้กลับไปดังนี้ As parent it's hard to make decision but looking at the comment I am so happy he don't have to face a society that hide behind a mousepad and a keyboard. I have chosen a life to be noticed but my son has not even had a chance to choose. อัญประกาศเดี่ยว หรือแปลได้ว่า ในฐานะผู้ปกครองมันยากที่จะตัดสินใจ แต่เมื่อได้ดูความคิดเห็นเหล่านั้นแล้ว ผมมีความสุขมากที่เขาไม่ ต้องเผชิญหน้ากับสังคมที่ซ่อนตัวอยู่หลังแผ่นรองเมาส์และคีย์บอร์ด ผมได้เลือกชีวิตได้เองว่าจะเห็นมันไหม แต่ลูกชายของผมเขายังไม่มีโอกาสเลือกเลย